คือมึง กว่ากูจะเดินออกมาจากบ้านได้ ทุลักทุเลมาก นี่ โอ้ย ล้มลุกคลุกคลาน แดงเลยเห็นไหม มึง มาช่วยกูเก็บก่อน จะไปให้เพื่อน ไม่รู้เพื่อนอยู่หรือเปล่านะ ชอบข้างหลังอะ <laughs> หมายถึงชอบออกหลังบ้านอะนะ ใช่ไหม ฮ่า ล่ม พี่น้อง ว้าย มันยางล่มค่ะ มันลื่นด้วยแหละ โอ้ กว่าจะออกได้ มาลุ้นกันนะคะว่าเพื่อนหนูจะอยู่ไหม โอ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ โอ้ เอาจนแดงเลย ดูดู ไม่ได้พูดเล่นเด้อ แดง ไปเพิ่งกัน ไม่อยู่ก็โยนทิ้งไว้ ไม่เป็นไรหรอก เอาสักกุล้มเชีย อันนี้เป็นเปลือกของสับปะรดกับ เขาเรียกอะไรอะ แตงโม แล้วก็ผักที่เหลือๆ เศษผักอะนะ นั่นไงอยู่ด้วย อยู่ อยู่ แม่ แม่ อุ้ย ต้นแก๊สมันล้ม แม่ เนี่ย มาเร็ว นี่ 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 อย่า คอม มา โอ้ ต้นแก๊สมันร่วง ไม่คิดว่าพวกเขาจะอยู่ เห็นไหม เมื่อน่ะ วันนั้นน่ะ พายุมันร่วง มันมาไง เนี่ย ลมมันแรงแล้วทีเนี้ย พวกต้นไม้มันก็หัก กิ่งไม้มันล้ม อ่ะลูกอ่ะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ลูกอ่ะ มันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะตัวเอง คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าของเหลือเราอะ ถ้าบางคนเขาก็จะทำเป็นปุ๋ยเป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่หนูเลือกที่จะเอามาให้ <laughs> มันเอาขาหนู <laughs> เออ ทำไมตัวดำเหลือตัวเดียววันเนี้ย อีกตัวหนึ่งไปไหนอะที่วิ่งขาช้าๆ น่ะ ไม่เอาสับปะรดอีก เพื่อนหนูเอง เบิ่งเนี่ย กว่าจะมาได้ละเธอ ขาฉัน เพื่อนสี่เท้า อุ๊ย มีการยืนมอง หมดแล้วลูก Is up ตัวนี้นางไม่กินสับปะรด โอ้ มีจุ๊บด้วย โอ้ ขอบคุณค่ะ ตัวนี้นางไม่กินสับปะรด ไม่ถึงเปลือกนะเมืองแดด แสงตะเวนจ้า ให้น้องไปหมดละ แล้วทีเนี้ยจะไปล้มลุกคลุกคลานอีกละ ไปแล้วทุกคนค่ะ